สวัสดีค่ะทุกคน เซตไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ สักครู่ค่ะ แป๊บหนึ่ง เซตตัวนี้แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอ้ย สวัสดีค่ะ <laughs> ไลฟ์นี้ขออนุญาต ที่จะใช้เอฟเฟกต์นิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากจะพักหน้าเนาะ อุ๊ย อุ๊ย แป๊บนึง นะคะ วันนี้ไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะคะ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปไลฟ์นี้ด้วยนะคะ กำลังอยู่กับนูรียาพอลิสต้านะคะ เดี๋ยวไลฟ์นี้เรามีเจ็ดเคล็ดลับในการดูแลตัวเองฉบับสาวๆมุสลิมมะนะคะ หรือใครไม่ใช่มุสลิมมะก็ได้นะ เป็นข้อมูลดีๆจากเว็บอันนี้นะคะ เป็น จากใน Pinterest นะคะ ดินอันชัยนะ คือดูแล้วแบบว่า เอ้ย มัน มันก็เป็นอะไรที่ง่าย แล้วเราก็เอาไปทำเองได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรเอ่ย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นูริยาหน่อยนะ ทักทายวันนี้วันหยุดหรือเปล่าวันเสาร์นะคะ มาแบบเจอกันตอนบ่ายแก่ๆ <laughs> บ่ายแก่ๆเลยนะคะ วันนี้อุจะสี่โมงแล้วนะคะ สี่โมงเย็นแล้วนะคะ ก็โอเค ไปดูกันเลยไหม ข้อแรกคืออะไรนะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่แบบบางทีเรา เอออยากจะลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้น พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เรามีเจ็ดเคล็ดลับมาสรุปให้ฟังนะคะ ข้อแรกเลยไหม อยากรู้ไหม อ่ะ กดเชียร์กันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวกดไลค์ให้ตัวเองก่อนแป๊บนึง อ่า กดไลค์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ได้นะคะ หรือใครที่ไม่ได้เข้ามาในไลฟ์นะคะ แต่ว่าเห็น จอของไลฟ์นี้นะคะ เอานิ้วของคุณขึ้นมานะคะ แล้วก็จิ้มมาที่จอเลยค่ะ เข้ามาดูในไลฟ์เลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังกดไลค์นะ หน้าจอมันอาจจะสะเทือนนิดนึงนะคะ <laughs> เรากำลังเคาะจอเคาะใจให้ตัวเองอยู่แป๊บนึงนะคะ คนที่ไม่ได้เข้ามาจุไม่ยังไม่ได้เข้ามาจอยในไลฟ์ ก็คือยังไง เอานิ้วตัวเองขึ้นมาแล้วก็กดเข้ามาเลยค่ะ เราจะได้มาเจอกันข้างในไลฟ์นะคะ วันนี้ มือสั่นไหม ขออนุญาตนะ จะอยากมาเจออุปกรณ์อาจจะไม่พร้อมนะคะ แต่อยากจะมาไลฟ์ให้ทุกคนสรุปเจ็ดเคล็ดลับในการดูแลตัวเองฉบับสาวๆมุสลิมมาให้ทุกคนได้ฟังกัน ไป ข้อแรกเลย นั่นก็คืออะไร นั่นก็คือการดูแลตัวเองนะคะ หรือ ดูแลรูปร่าง รูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองให้ดูดีนะคะ แล้วก็หรือจะเป็นการบำรุงร่างกายของเราให้แข็งแรง กินอาหารที่มันมีประโยชน์นั่นเองนะคะ เลือกกินอาหารที่ดีที่ร่างกายของเราต้องการนะคะ เออ เป็นการดูแลตัวเองแบบง่ายๆนะคะ อ่ะ มันสั่นอะ ทำยังไงดีนะ แป๊บนึงนะ ขอเช็ค ขอเคลียร์กับขาตั้งกล้องแป๊บนึงก่อน มันจะวางได้ไหม วางได้ไหมแบบนี้ ทุกคนจะได้ไม่เวียนหัวกับเรา โอเค ได้ ได้ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่แปลว่าได้นะคะ โอเคค่ะ ข้อแรกก็คือการที่เราดูแลบำรุงร่างกายของเราเองนะคะ ข้างหลังเป็นวิวสระว่ายน้ำสวยไหมคะ แต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้ให้ดูนะคะ เพราะว่ามีสาวๆเขาว่ายน้ำกันอยู่เนาะ เรารักษาความเป็นส่วนตัวของเขานิดนึง <laughs> แต่วิวแบบว่าอากาศมันดีมากนะคะ เลยอยากจะมานั่งไลฟ์ตรงนี้นะ โอเค ไป ข้อสอง แอบดูกันนิดนึงนะคะ แอบดูไอ้นี้นิดนึง เพราะว่าเป็นข้อมูลที่มาจากเว็บใน Pinterest นะคะ มันสรุปเขาสรุปไว้ดีมาก โอเค ข้อสองก็คือการที่เราแบบจัดการกับ อะไรที่มันรกๆ ที่มันยุ่งเหยิงอะค่ะ ปรับมุมกล้องกัน อ่า ดีขึ้นไหม โอเค ดีขึ้นนะคะ ก็คือเหมือนอย่างบางทีเนี่ย อาจจะเป็นภายในบ้านของเราใช่ไหม เราอาจจะมีแบบมุมที่แบบเราวางของอะไรกองๆเอาไว้ใช่ไหม เราก็ไปเคลียร์มุมนั้นให้มันสะอาดนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบการทิ้งขยะก็ได้นะคะ ของที่มันรกๆภายในบ้าน ลองดูว่ามันมีอะไรบ้าง หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าในกระเป๋า เออ กระเป๋าสะพายของเราประจำวันนี่แหละ บางทีเราอาจจะแบบว่ามีของที่มันรกอยู่ในกระเป๋านะคะ เราก็เคลียร์ของพวกนั้นทิ้งออกไปนะคะ อาจจะเป็นแบบบางทีแบบเป็นซองขนมเล็กๆนะคะ หรือจะเป็นแบบใบเสร็จค่าโน่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เคลียร์พวกนั้นทิ้งไปได้เลย มันก็จะทำให้ เอ่อ ก็ถือว่าเป็นการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการดูแลความสะอาดความยุ่งเหยิงอย่างหนึ่งของเรา เอาทิ้งออกไป เคลียร์ออกไปนะคะ เป็นไง ปรบมือนะคะ ใครที่ไม่ได้เข้ามาจอยในไลฟ์นะคะ เอานิ้วของคุณขึ้นมานะคะ แล้วก็แตะมาที่หน้าจอเพื่อเข้ามาจอยในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ ทุกคนกำลังฟังอยู่ที่ช่องของนูริยาพอลิสตานะคะ แต่ละวันเนี่ย ในแต่ละวัน อ่ะ อ่ะ สะดุดหรือเปล่า โอเค มาแล้วนะคะ ก็คือให้เราอ่านคัมภีร์อัลกุรอานเป็นประจำทุกวันนะคะ อ่า เราก็คือการที่เราอ่านกุรอานก็คือมันเป็นการทบทวนคัมภีร์ในศาสนาของอิสลามอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่ใช่ศาสนาอิสลามก็ลองดูนะคะ ว่าศาสนาของคุณเนี่ยมีคัมภีร์หรือว่ามีบทเป็นคำสอนอะไรไว้ให้เราทบทวน เราก็เข้าไปอ่านเพื่อทำให้จิตใจของเรามัน เอ่อ นิ่งขึ้น แล้วก็ใกล้ชิดกับศาสนา ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นนะคะ เออ ข้อสามเนาะ ต่อไปข้อสี่ ตบมือนะคะ ข้อสี่ อันนี้คือ ง่ายมาก ถ้าวันนี้เรารู้สึกแบบอันเหนื่อยจังเลย เมื่อยจังเลย ก็แค่นอนอ่ะพักผ่อนนะคะ หาเวลาพักผ่อนให้มากขึ้น เออ อย่างบางคนเนี่ยก็หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย คือมีเวลาในการพักผ่อนในการดูแลตัวเองคือน้อยมากนะคะ อาจจะแบบ ลอง จัดตารางเวลาใหม่เพื่อหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนมากขึ้น มันก็จะทำให้เราแบบเหมือนได้ชาร์จพลังอะไรแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหม เป็นการดูแลตัวเองแบบง่ายๆนะคะ อีกข้อหนึ่งเนาะ อ่ะ ข้ออะไรละ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้านะคะ ข้อห้า มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการที่เรามีเวลาอยู่กับพระเจ้าของเรามากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นฉบับของมุสลิมะนะคะ ถ้าคุณคุณไม่ที่ฟังอยู่ไม่ใช่มุสลิมก็ไม่เป็นไรนะคะ ลองดูว่าเราจะมีการสามารถแบ่งเวลาจัดเวลาในการเข้าไปใกล้ชิดกับศาสนาของเรามากขึ้นได้ยังไงนะคะ หรือว่าเป็นสิ่ง ที่คุณให้ความเคารพนับถือศรัทธาหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ลองดูว่าเราลองจัดเวลาตรงนี้ในการไปดูแลมากขึ้นนะคะ อ่า มีพี่เข้ามาร่วมอยู่ในเฟรมด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ ข้อหก อ่า ข้อหกนะคะ <laughs> ข้อหกนะคะ นั่นก็คือการที่เรา จำกัดการใช้เซลล์ อ่า มือถือของเรามากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามานะคะ วันนี้นะคะเรามีเจ็ดเคล็ดลับในการดูแลตัวเอง อ่า สำหรับสาวๆนะคะ หรือหนุ่มๆก็ได้ เพื่อที่จะอะไรก็ทำให้เรา อ่า รู้สึกดีมากขึ้นนะคะ ก็ถึงข้อที่หกกันแล้วนะคะ ก็คือการที่เรา อ่า อะไรนะจำกัดการใช้สมาร์ทโฟนของเรานะคะ บางทีในหนึ่งวันเนี่ยเราใช้ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้นะคะ ว่าเราใช้มือถือเราอยู่กับมือถือของเราวันละกี่ชั่วโมง บางคนแบบว่าอยู่กับมือถือแทบจะทั้งวันเลยนะคะ หน้าจอคือสายตาของเราก็คือมองจอทั้งวันนะคะ อ่า มันก็อาจจะเกิดความเหนื่อยเมื่อยล้าได้ใช่ไหม เราลอง อ่า กำจำกัด <laughs> จำกัดเวลาในการใช้สมาร์ทโฟนดูนะคะ มันก็จะทำให้เรามีเวลาในการพักผ่อน แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นนั่นเอง เออ ลองแบบ ถ้าสมมติบางคนอาจจะแบบติดโทรศัพท์ใช่ไหม หรือแบบติดสมาร์ทโฟนต่างๆอะไรเงี้ย ลองอาจจะ challenge ตัวเอง ท้าทายตัวเองโดยการแบบลองพัก สัก สิบห้า นาทีก่อนนะคะ หรือลองค่อยๆดูนะสัก ห้า นาที สิบ นาที ลองดูว่าในแต่ละวันเราจะหยุดตัวเองได้แค่ไหนใช่ไหม เออ แล้วเราค่อยค่อยๆเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะ คือการที่เราอาจจะแบบหักดิบไปเลย มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าเราทำได้ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบ ไม่อยากหักดิบใช่ไหม เราอาจจะใช้วิธีการค่อยๆทำไปทีละนิดทีละน้อยสะสมไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ก็จะทำใช้วิธีการแบบนั้นก็ได้เนาะ ก็ลองดูว่าเราแบบ เอ่อ limit ของเราอยู่ที่ไหน เออมันบังคิ้วเราเนาะ เพิ่งเห็น <laughs> โอเค ขยับเลเบลไปข้างบนนิดนึงนะคะ อ่า ก็คือ อ่า เมื่อกี้ก็คือว่าให้เราแบบลองจำกัดการใช้สมาร์ทโฟนในแต่ละวันใช่ไหม อ่ะ ก็ลองไปดูนะคะว่า คุณ <laughs> คุณใช้ อ่า เออ ลองไปดูอ่ะ ลองทบทวนดูละกันเนาะ เพราะว่าของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ไปข้อสุดท้ายนะคะ อ่า ปรบมือนิดนึงนะคะ อันนี้ข้อสุดท้ายแล้วล่ะ ก็จะเป็นข้อที่ง่ายมากนะคะ นั่นก็คือ การ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาตินะ อันนี้คือเหลือบไปดูสคริปต์นิดนึงนะคะ เพราะว่า เป็นการหาข้อมูลมาจากใน Pinterest นะคะ มันเป็นข้อมูลที่ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็เลยเอามาสรุปให้ฟัง การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาตินะคะ เหมือนกับว่าเราได้ไปรับแสงแดดสายลมต่างๆนะคะ แล้วก็ พักตัวเองจากความตึงเครียดต่างๆเนาะ มันจะทำให้เหมือนกับเป็นการบูสต์ตัวเองใหม่อีกครั้งนึง เป็นการชาร์จแบตให้ตัวเองนั่นเองนะคะ อ่าสวัสดีค่ะพี่ พี่เอพิสนะคะ พี่เอพิสนะคะ สวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจ เอ้ย ขอบคุณมากค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีเจ็ดเคล็ดลับในการดูแลตัวเองแบบง่ายๆ มาสรุปให้ สาวๆได้ฟังนะคะ เป็นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเนาะ จาก Pinterest นั่นเอง ค่ะ อืม เป็นไงบ้าง จบแล้วนะคะ ทั้งเจ็ดข้ออันนี้เนี่ย เรียกว่าเราสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ในการดูแลตัวเองได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ เอ้ยมันหลุดไปหรือเปล่า วันนี้พอดี นูริยาไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ก็คือใช้มือข้างนึงถืออยู่นะคะ <laughs> อาจจะมาแบบไลฟ์แบบไม่ได้นานมากนะคะ เออ มาเจอสั้นๆสำหรับใครที่สนใจข้อมูลดีๆในการดูแลตัวเอง ในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็แรงบันดาลใจต่างๆ ในการใช้ชีวิต ในการทำให้เราแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะมากดติดตามดูได้เลยที่ช่องของนูริยาพอลิสต้านะคะ เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาให้คุณได้ติดตามบ่อยๆ เป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยก็จะพยายามเรียกว่าจะมาแบบเซตเวลาเอาไว้ให้ตัวเองได้มานั่งไลฟ์คอนเทนต์แบบนี้ให้ทุกคนทุกวันนะคะ อาจจะแบบวันละครั้งหรือสองครั้งก็คือ จะ เขาเรียกว่าอะไรเออจะทำให้ให้ให้จะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ จะมาเจอทุกคนทุกวันให้ได้นะคะเออแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องของนูรียาพอลิสต้าด้วยนะคะ แล้วถ้ายังใครที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามได้เลย เดี๋ยวคงต้องพักก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าแบบ แขนไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไป แล้วก็ในคลิปถัดไป